ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะท่งเลาะคังค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีคังเด้ มีควาย ควายขายได้ มีเงินหมื่นเงินแสนค่ะ เลาะท่งเลาะคัง เลาะห้วยเลาะฮ่อง เลาะห้วยเลาะฮ่องก็ได้ปลา มีปลา เลาะนามีข้าว เลาะห้วยเลาะฮ่องมีปลา เลาะท่งเลาะคังกะมีงัวมีควายมา วันนี้มาแล้ว มาแล้ว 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 มื้อนี้กะวันที่ 14 พฤษภา 2563 ค่ะ อันนี้เห็นนี่เป็นสะพาน สะพานไต่ลงน้ำแต่สมัยน้ำท่วม น้ำฮอดพี้แล้วค่ะ แต่ทีนี้เฮ็ดสะพานชมวิวนะ เฮ็ดสะพานชมน้ำ โอ้ แล้วละบ่พอของ ยัง
แล้ว แล้วหน่วยใหม่
หน่วยใหม่ หน่วยนั้นแล้ว แล้วสานหน่วยใหม่ติ นี่กำลังมา กำลังมา โอ้ ไหลลุดๆ ไหลลุยๆ พร้อมกันเลย พุ้นนะ โอ้ พุ้นนะ ขนาดเลย โอ้ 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 บ่ให้งัวควายไปก่อนเนาะ พุ้นนะ ปุ้ย เป็นสายเลย เป็นสาย เป็นสาย สายเลย ฝูงนี้ก็เยอะแยะ ฝูงนี้ก็เยอะแยะ เยอะแยะ โอ้ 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 เอาข้ามแล้ว ข้ามแล้ว ข้าม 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 เจ้าของควาย นั่นแหละ งัวควายเข้าคอกเข้าแลงแล้ว ไหลลุดๆ เลย มุ่นปุ๊บ โอ้ มุ่นขนาด มีแต่นายฮ้อย นายฮ้อย นายฮ้อยทมิฬ เลี้ยงควายเป็นฝูง บ่เห็นฮอดโตควายเลย มุ่นกุ๊บ ฝูงใหญ่เด้ ควายฝูงใหญ่ ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะแยะ เห็นแต่ขมุมขมุม นี่ดิ มุ่นกุ๊บ นี่แหละ กลับบ้าน พากันกลับบ้าน พุ้นนะ ขี้ฝุ่นมุ่นกุ๊บเลย พุ้นดิ มุ่นกุ๊บ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า เห็นพอขมุมขมุม